สวัสดีครับ นี่คือ TAEMI Money อี พี ก่อนเราเล่าเรื่องกำเนิดเฟด หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หัวหน้าธนาคารทั้งระบบ และเครื่องจักรพิมพ์เงินยุคใหม่ วันนี้พาไปสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด สงคราม สี่ ปี สูญเสียรวมกว่า สี่สิบ ล้านชีวิต และเป็นจุดที่ทองคำทยอยไหลออกจากยุโรปไปอเมริกา จนดันสหรัฐขึ้นเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจโลก พร้อมแล้วไปลุยกัน ช่วงที่ หนึ่ง สงครามเปิดฉากและความจริงขมของ Gold Standard ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ประกายไฟจากคาบสมุทรบอลข่านลามเป็นสงครามโลก ฝ่ายมหาอำนาจเก่า อังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย ฝ่ายตรงข้าม เยอรมนี ออสเตรีย ฮังการี ออตโตมัน สงครามคือหลุมดำดูดเงินของจริง ปืน กระสุน รถไฟ อาหารทหาร โรงพยาบาลสนาม ใช้เงินแบบไม่มีเพดาน ปัญหาทันที Gold Standard แข็งทื่อ จะพิมพ์เงินเพิ่มก็ต้องมีทองคำ อังกฤษรู้ว่าพิมพ์อย่างเดียวค่าเงินสเตอร์ลิงพังแน่ เลยต้องกู้เงินจากสหรัฐควบคู่กัน เพราะสหรัฐยังไม่เข้าสงคราม จึงมีทรัพยากร ทอง และเครดิตพร้อม Mini Story หนึ่ง ลอนดอน หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ แบงก์ใหญ่ถกด่วนว่า จะพิมพ์ก็พัง จะไม่พิมพ์ก็รบไม่ได้ คำตอบคือโทรข้ามแอตแลนติกไปนิวยอร์ก ช่วงที่ สอง บทบาท สอง ยักษ์เอกชนของอเมริกา ร็อกเกอเฟลเลอร์ และมอร์แกน จอห์นดี ร็อกเกอเฟลเลอร์ ปฏิวัติธุรกิจน้ำมันด้วย Standard Oil พลังงานคือเลือดของสงคราม น้ำมัน น้ำมันหล่อลื่น ขนส่ง ทำให้อเมริกามีปุ่มพลังงานในมือ จอห์นเพียร์พอนมอร์แกน หรือ เจ พี Morgan ก่อตั้ง เจ พี Morgan and Co ในปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง บ้านรับฝากเงินและวานิชธนกิจที่ใหญ่พออุ้มระบบทั้งประเทศเวลา panic ช่วง WWI Morgan and Co ทำหน้าที่เป็นเอเจนต์การเงินให้ฝ่ายอังกฤษ ฝรั่งเศส ช่วยจัดขายพันธบัตร ช่วยจัดซื้อยุทโธปกรณ์ และเปิดเส้นเครดิต ประเทศยุโรปกู้หนัก พอเงินตราตัวเองเริ่มอ่อน ทองไม่พอ ต้องส่งทองคำจริงมาชำระ Mini Story สอง กลางมหาสมุทรแอตแลนติก เรือพาณิชย์วิ่งข้ามไปกลับ ขาไปบรรทุกกระสุน อาหาร เหล็ก ขากลับบรรทุกทองคำแท่งจากลอนดอน สู่ท่าเรือนิวยอร์ก ช่วงที่ สาม ทองคำไหล ทำไมบอกว่าใครมีทองเท่ากับมีอำนาจ เมื่อยุโรปจ่ายหนี้ซื้อของด้วยทอง ทองสะสมในสหรัฐพุ่ง จนกลายเป็นผู้ครองทองรายใหญ่ที่สุดในโลก อังกฤษ แม้ชนะสงคราม แต่ฐานะการเงินอ่อนแรง ทองลด หนี้สูง สหรัฐเปลี่ยนสถานะจากลูกหนี้โลก เป็นเจ้าหนี้โลก Net Creditor ดอลลาร์เริ่มมีแรงดึงดูดเชิงระบบ สัญญาณนี้คือจุดเริ่ม American Century อำนาจเงิน ทอง อุตสาหกรรม shift ข้ามมหาสมุทร สรุปสั้นจำง่าย สงครามคือเครื่องสลับทอง จากยุโรปไปกองที่สหรัฐ ทองกองใหญ่เท่ากับความเชื่อมั่นสูง เท่ากับอำนาจต่อรองการเงิน ช่วงที่ สี่ เส้นเวลาเงินสงคราม อังกฤษกู้ อเมริกาพิมพ์ ประชาชนซื้อบอนด์ อังกฤษฝรั่งเศส ออก war loans ภายในประเทศ plus กู้จากตลาดนิวยอร์ก บ้านมอร์แกนเป็นสะพาน สหรัฐก่อนเข้ารบ เอกชนขายของให้ยุโรป เงินไหลเข้าเศรษฐกิจอเมริกัน หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด สหรัฐเข้ารบจริง รัฐบาลออก Liberty Bonds ให้ประชาชนซื้อ เฟดและแบงก์พาณิชย์ช่วยการทำการตลาด ดูดออม ฝั่งยุโรป พอหนี้ท่วม รายได้ภาษีไม่พอ ต้องหยุดแลกทองเป็นช่วงๆ ใช้มาตรการฉุกเฉิน เชื่อมกับตอนก่อนหน้า กติกาเฟดมีทองค้ำขั้นต่ำประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินที่สร้างหรือหนี้ที่ก่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ระบบจริงๆ เคลื่อนสู่ ทองน้อย พันธบัตรมากขึ้น รัฐบาลออกพันธบัตร เฟดพิมพ์เงินซื้อหรือพยุง เงินไหลเข้าสงคราม เศรษฐกิจ พันธบัตรกลายเป็นหลักประกันร่วมกับทอง Fractional Reserve ปลดล็อกการคูณเครดิตของแบงก์พาณิชย์ นี่แหละเชื้อเพลิงโครงสร้างที่ทั้งสร้างความเฟื่องฟู และพิบัติรุ่นต่อมา หมายเหตุเล็กๆ ให้ตรงประวัติ เจ พี Morgan and Co ก่อตั้งปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ช่วงที่ ห้า แพ้ชนะและสนธิสัญญาแวร์ซายทำให้ไวมาพัง ฝ่ายแพ้ เยอรมนี ออสเตรียฮังการี ออตโตมัน อาณาจักรแตกเป็นรัฐเล็ก ฝ่ายชนะ อังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐ แม้เข้าช้าแต่ปิดเกมด้วยทรัพยากรที่ล้น สนธิสัญญาแวร์ซาย หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า บังคับให้เยอรมนีรับผิดชอบค่าเสียหายสงครามก้อนใหญ่ เกิดสาธารณรัฐไวมา รายได้ไม่พอหนี้กด จึงพิมพ์เงินจนเกิด hyperinflation หนึ่งเก้าสองสาม ภาพจำคือ คนเยอรมันเข็นรถล้อเดียวใส่แบงค์เป็นกองไปซื้อขนมปังหนึ่งก้อน Mini Story สาม ร้านเบเกอรี่เบอร์ลิน ช่วงเช้าป้ายขนมปัง ห้าพัน มาร์ค ช่วงบ่ายต้องขีดฆ่าเขียนใหม่เป็น ห้าหมื่น มาร์ค ราคาเปลี่ยนเร็วกว่าหมึกจะแห้ง ช่วงที่ หก สหรัฐหลังสงคราม ทองกองโต บวกเครดิตบาน เท่ากับ Roaring Twenties ทองคำสะสมในธนาคารสหรัฐหนาแน่น ฐานะการเงินแข็ง เฟดอัดสภาพคล่อง ธนาคารปล่อยกู้ง่าย ตลาดหุ้น อสังหา และสินค้าคงทนพุ่ง เงินใหม่ไม่ได้มาจากแบงก์ชาติอย่างเดียว แต่มาจาก fractional reserve ของธนาคารพาณิชย์ มีเงินฝากอยู่ สิบ ปล่อยกู้ได้ ร้อย เครดิตขยายทวีคูณ ทุกอย่างดูดีเกินจริง รายได้โต วงดนตรี ไฟนีออน รถยนต์คันแรกของครอบครัว หุ้นที่ทุกคนเชื่อว่าขึ้นตลอด Roaring Twenties คือปาร์ตี้บนเครดิต สวยตอนเปิดไฟ แต่พอปิดไฟ นี่แหละบทเรียน ห้า ข้อ ไปดูสรุปเชิงกลไกทำไม WWI พลิกโลกทางการเงิน ข้อเท็จจริงจากที่ทีมสรุปมา อังกฤษพิมพ์อย่างเดียวไม่ได้ ต้องกู้สหรัฐไม่งั้นสเตอร์ลิงพัง หลายประเทศกู้จากสหรัฐ จ่ายหนี้ไม่ไหว เอาทองมาจ่ายแทน ทองไหลเข้าสหรัฐ ใครมีทองมากพอ มีอำนาจเหนือโลก หลัง WWI ผู้ชนะเชิงการเงินจึงเป็นสหรัฐ เฟดคือ lender of last resort และเครื่องจักรพิมพ์เงินของระบบใหม่ เงินสดให้ประชาชน Reserve ให้ธนาคาร กติกาสมัยนั้นให้มีทองคำขั้นต่ำประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินที่ทำ แต่เมื่อเวลาผ่านไประบบจริง ๆ เคลื่อนสู่ทองน้อยพันธบัตรมากขึ้น รัฐบาลออกพันธบัตร เฟดพิมพ์เงินซื้อหรือพยุง เงินไหลเข้าสงคราม เศรษฐกิจ พันธบัตรกลายเป็นหลักประกันร่วมกับทอง Fractional Reserve ปลดล็อกการคูณเครดิตของแบงก์พาณิชย์ นี่แหละเชื้อเพลิงโครงสร้างที่ทั้งสร้างความเฟื่องฟู และพิบัติรุ่นต่อมา บทเรียนเร็ว ห้า ข้อ หนึ่ง. สงครามใหญ่เท่ากับเคลื่อนย้ายทองคำข้ามทวีป สอง. มีทองเท่ากับมีเครดิต เท่ากับมีอำนาจต่อรอง สาม. เฟดทำให้ดอลลาร์เริ่มมีบทบาทเกินประเทศ เพราะอเมริกาถือทองและปล่อยกู้โลก สี่. Fractional Reserve และพันธบัตรรัฐ เท่ากับเครื่องคูณเครดิต ทั้งคุณและโทษ ห้า. Roaring Twenties คือปาร์ตี้บนเครดิต สวยตอนเปิดไฟ แต่พอปิดไฟ นี่แหละ นี่คือภาพใหญ่ของ WWI สงครามที่ไม่เพียงย้ายเส้นพรมแดน แต่ย้ายศูนย์กลางทางการเงินจากลอนดอนไปนิวยอร์ก เอ พี หน้าเราจะไปต่อกับ Great Depression หนึ่งเก้ เก้าสองเก้า วันที่ปาร์ตี้ Roaring Twenties ดับวูบ ตลาดหุ้น Wall Street ร่วง ธนาคารล้มเป็นพัน และในที่สุดปี หนึ่งเก้าสามสาม สหรัฐถึงขั้นสั่งห้ามประชาชนถือทอง นี่คือ TAEMI Money ขอบคุณที่ฟังแล้วเจอกันครับ